สาวบ่เคยเกลียดค่ะ
พูนจอมยุทธเด้เอาเฮ็ดหยังนะลูก
จอดก็ว่าเด้จอด เกือบโตสามสิบโต โตโตนี่จะ โตละพันก็ได้ค่ะ
สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิดทุกคนเด้อ มาพบกับสาวสีอีกแล้วในช่องสาวสีไชบัวทอง สบายดียามเช้าทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเนาะหกโมงห้าสิบปลายสิเข้าเจ็ดโมงแล้วมื้อนี้สีก็มาหาอีแม่ทุกคนมาหาอีแม่อยู่วัดเนาะ สีก็ได้อ่า มาส่งข้าวเนาะมาส่งข้าวมาส่งข้าวจังหันนะทุกคนตอนเช้าหามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หกแล้วเนาะที่สีมาแบบนี้ทุกมื้อเลยสีก็สิมีการเอาของกินมา อ่า มาหยังทุกคนมาลงจังหันเนาะตอนเช้าหั้นนะและก็มีใส่บาตรทุกๆเช้าเลยนะทุกคนไปทุกคนตอนนี้สีก็สิขอตัวไปใส่บาตรก่อนเนาะเพราะว่าอ่าใส่บาตรแล้วก็สิมาแต่งผ้าเข้าให้อ่าครูบาและก็อาจั่วเนาะทุกคนเนาะไป ตอนนี้สามีเพิ่นก็ได้ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาวสีจะไปใส่บาตรนำ หลังจากที่ว่าเราใส่บาตรแล้วเราก็มาแต่งผ้าขาวเนาะ อันนี้มี <laughs> อุ๊ยเอาเก็บไปทิ่มลูก ไปละ ป๊อทุกคนสังเกต สังเกตเบิ่งลม ลมแบบโคตรแรงเลย อันนี้คือบรรยากาศวัดเฮือนบ้านสีเนาะ โอ้ทุกคนสังเกตเบิ่งลม สิปลิวเลย บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะทุกคนเพิ่นก็เพิ่นก็ได้เอาของกินมาลงจังหันเนาะ แม่นเลย
เออถุงโลเห็นเป็นคนอ่านอ่ะ เดี๋ยวสิจะแต่งคลิปก่อนทุกคนแต่งพาเขา สามคน สามแม่น้อง
หนาว
เออหนาวเลย ลมกระดากระดอง นึกว่าเขาบ่ได้มาเขาปะอยู่เองแม่นบอก ให้นั่งไว้เท้า อืม ไปหอดเลย เขาบ่มี บ่มีซื้อเลยเนาะ
ปีนี้ได้เต็มเลยปีนี้
ติบข้าวบ่มีบ่
คนหาที่ได้ไหม
ได้เลย
เอาไปไปสอน หายกล้อง หายเป็นงานอ่า โอ้ยเนาะ
ยูทูบเบอร์แนวนี้ได้
ไปใส่ก็ต้องเห็นกล้องนะ
เบิดคะแนนติดนะ
เออใส่ลงคน ลาด
ไม่รู้
ได้ยาวเก่ง
ก็คือ นี่แถมมัน
นอนอยู่
มาโบงนี่ละ
รถเป็นประตู
เอาคน
เอา
ปูฮะเออก็มันใหญ่นะ
อ้าวใหญ่เลยนะใหญ่เป็นบ่าวไปเลยได้
เอออย่าเป็นบ้า
น้องเคย
เขาเขาและเขาเนาะ
เอาแล้วของเรา
หมายไว้แล้วก็อีเคยมัน
มาแล้วมั้ง
ได้
ใส่
ยังไง
มาบ่จอย
แม่นั่น
สวัสดิ์สวัสดิ์เด้จอย
อ๋อพวกประเย็นจนมือจนสั่น
เออมันสิหนาวเด้
จะ ย่างอันนี้ท่านได้มือวะ
ยาก
บ่จอย
มีภาพเบอร์อะไรแรก
มีย่างย่างโอ้ยยังโดน
บอกไอ้สี่ มีภาพเลย
ใช่เลยสวยกับพี่เลยกับ
เอาใส่เลย เขาผ้า
น้ำเกลือ
ข้าวเที่ยงเหรอ
นะ
ข้าวเที่ยงเลยมัน
ต้องแข่งบอก
โอเคเข้าไปนั้นบอก
เออ
ไม่ได้มาเที่ยวมาเที่ยวสวยนะยาว
เก็บใส่เอาไว้ให้เขาอ๋อเอาใส่รถ สวยสวยเข้ามานี่
โอ้ ยามลมเลยได้บาด
เจ็ดสองสองบอก
ได้ให้ดีเลยนะ
ข้าวยังสักสองเที่ยง
กินข้าวว่า กินข้าววัน
ข้าวก็หน่อย
เอาเข้าขึ้นไปฮะหน้าถงนะเอามาละถงเข้า
เอามันไปใส่ถุง
ข้าวเที่ยงเหรอ
เอา
เอ้า
นะ
อยู่ไปแล้ว ดันลบไปนำเนาะ
เต้นไปนำ
บ่ได้ออกกล้องที่ตาปุก
ออกแล้วออกเลย ไม่ใช่ถ้วยใหญ่
จะน้ำแล้วบ่
ตู
ได้เอาถ้วยนั่นน่ะแม่นถ้วยใหญ่
โอ้ยลมพ้น
เอาเอาไปเลยนะ
มีแต่อันสันเดียวบอก เดียวไปได้ยังบอกแบ่งนะ
เดี๋ยว
เอาถ้วยใส่แม่ผม
เอาถ้วยใหญ่ใส่
เดี๋ยวเออถ้วยนะเออได้บ่
เดียวหนึ่ง
ได้บ่นะ
เออไปได้
หัวแม่ก็ได้แค่นี้เลย
ต้องลุกมานะ
หนึ่งสอง
เหมือน
เอาอันนู้นเอาไข่ในสิแกะใช่
ก็ถูก
โอ้
บอก
บอกคนนี้ แมวแมวแมว บอกเลขแม่
เอา จะได้เล็กอีเตลนี่
เด็กแมวแล้ว
บอกว่าบอก
เปิด
สามหัวแล้วเอาไป บอก
โปะมันมา ไปฝันเห็น ไม่ได้ฝันเห็นเลยนะ
อันนี้อย่าง
อันนี้ก็คือเดี๋ยวได้ฝันเห็นเลยนะ
เออ
แม่ คนเห่าคากิน เอาไข่ก็ยังละไปคอยรู้ได้
คิดนั่นเลย
ถ้าว่าโบคิดอย่างไร คะแนนว่าอะไรอันนั้น ถ้าคิดว่าไข่ก็คือเดียวเฮาก็ยังละคือเดียว
คิดมาว่าเนาะใครจะไปที่เดียว
ไข่ก็คือเดียวปัญหาแต่ว่าสร้างเด็ก
ไปไวไปช้า
มือให้มือมัน
เงียบไปแล้วบ่
มัน
บอกคือเขาที่เราจะ
เข้า
เราคนเดียว
คือพาเดี๋ยวกินข้าววัดได้ทุกคนเลย ตอนนี้ก็คืออ่าสิ สิมาล้างถ้วยให้เพื่อนเนาะ อันนี้เป็นโต๊ะล้างถ้วยเนาะ จะมีล้างถ้วยวัด <laughs> กินแล้ว กินแล้วก็ต้องล้าง <laughs> แต่ยังน้อยจักปีแล้ว แม่ซีป่าแล้วอ่ะ สิปลายปี เซอร์สี่เซอร์ปีกายนี่ก็มาล้างปีกาย กินแล้วก็ต้องล้าง ลงลงลง
ได้ครบ
ผมทันทีทุกคน ลงใช้เรือคือทรงผมบ้านนอก เรือมาแล้ว
ว่าจังสันว่าจังสัน
บรรยากาศคือแบบลมมาก
แล้วก็ต้องล้างไป อ่า
มาล้างอยู่เงินด้วย
เอออยู่เพื่อนยังเวลา
เพราะอยากข้าวเราก็จะ
นั่นแหละเว้ยก็ให้ปลาแห้ง แต่งกิน
ไม่ตู้ขนาดว่าเนาะ
หาจะมาก่อน
กากินเลย
ต่างคนแบบ
ดุป้าวันนี้ปะ
นะ ดูนั่นละบ่ดูเช็ดยัง นั่งมันซักเลย
ซักให้แน่
ไลฟ์เซอร์ซักเยอะ
ซักให้แน่จะตาหาไป
พุ่ง
ตาหนึ่งเกือบ
โต
สามสิบตัว
โตโตนี่จะ โตละพันก็ไป
บนอยากสลิดแต่
ฮะ เมื่อไรได้
เออ
โดย
ทำกินติลูก
เออกินกินกินเล็กจ้ะ
กิน หอมหอดทีเล็ก
ปอทุกคนลมแบบลมแห้งอะไร
เดี๋ยวมันมีซีนซีนอะไรนะมันเป็น
อ่ะซื้อเลย
เออมีคนกินออก หมาอะไรกินออกที่เล็ก แต่ก้าวผัดมันเป็นเฮือนล้างเนาะเออเฮือนบอลล้างตัวค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ล้างถ้วยแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสามีเพิ่นก็สิสั่นไว้ บรรยากาศ แดดส่องเนาะสามีเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดเวียกแต่นะ <laughs> มาวัดเด้ <laughs> แม่นบ่ตั้งใจติฮะเฮ็ดเอาบ่
ปกติก็ลูกเป็น
อืมนั่นนะ
คน สองที่บ่เคยเกลียดค้าน
พูน ใครที่ว่ายังบ่มีอ่าคนซอยเวียกก็แนะนำเด้อสามี สามีไชบัวทองเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าอยากตั้งช่องอยู่แต่ว่าย้านบ่มี อ่าไอ
จ้ะ
เอฟ ซี ย้านบ่มีผู้ติดตามเพิ่นว่าอ่าสิลองถาม ไอ เอฟ ซี เบิ่งว่าถ้าว่าน้องมีตังนี่สิสิมีคนไปกดติดตามให้อยู่บ่เนาะ เม้นมาหาสีแหน่เด้อน้องเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าเพิ่น ยังบ่กล้าคือว่าหั้นแหละทุกคน
โอเค
ไปมีไผมักน้องมีก็ เม้นมาแหน่เด้อ <laughs> เอาเอา กินข้าวเลยทุกคน บรรยากาศวัดทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวสีสิพาทุกคนไปเบิ่งทาร์ตอีแม่เนาะไปหาอีแม่กัน นี่ก็คือ มันนะทุกคนเลย อันนี้ค่ะ ต้นมันสับปะหลัง ใหญ่เลยเนาะ จักจักปีแล้วเด้เนาะหลายเติบแล้วนี่ ดนแล้ว ตั้งแต่สมัยสสียังน้อยพูดแหละเนี่ย
ทางมัน
โอ้หางมัน
ยาว
ปั๊บไปหาอีแม่ ตอนนี้พาไปเบิ่งแม่ เฮือนนี้แม่นะทุกคน สีสิมากับน้องบัดนี้ทุกเช้าเลยได้อทุกคนเลย ได้หกมื้อนี้แล้วมา แต่ว่าสีกะบ่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะเพราะว่ามันอดนะนะ มื้อนี้มีโอกาสก็เลย มาถ่ายให้ไออายเบิ่ง อืมถุงอีแม่ออก เฮือนนี้แม่ได้ทุกคนงามแท้ๆ
ตอนแรกเขาไปซื้อเครื่องอะไรอยู่นะ
จอมยุทธเด้เอาเฮ็ดหยังนะลูก อืมเอาอืมโอ้ยทุกคน
อะไรวะ
จังมันเห็นยัง
หรือว่าจะเป็น
หรือว่าจะเป็นอะไรบางอย่าง สมบัติ <laughs> เฮ็ดหยังลูก
<laughs> ช่วยเดี๋ยวคุดปะนี่
อืม มามาฉันช่วย
หาพอเท่ากัน
วางใจ
ค่อยเข้าไปนำอ่ะ
ปุ่มห้าสี่ เอาเลยค่ะ
ไม่ใช่